สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LAIFSTILE สังคมที่เราอยู่ทุกวันนี้ มันก็เหมือนป่าคอนกรีตขนาดใหญ่ครับ มีทั้งผู้ล่า มีทั้งผู้ถูกล่า และมีคนที่ฉลาดพอที่จะเป็นได้ทั้งสองอย่าง คำถามคือ แล้วคุณล่ะครับ เป็นแบบไหน ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องกังวลครับ วันนี้ผมไม่ได้มาสอนให้คุณไปทำร้ายใคร แต่ผมจะมอบเครื่องมือทางความคิด ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น กับ 10 กฎดิบๆ ของการเอาตัวรอดในสังคม บทเรียนที่ไม่มีในตำรา แต่จำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตจริง ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมการอ่านคนถึงสำคัญกว่าการอ่านหนังสือในบางสถานการณ์ และคุณจะได้อาวุธทางปัญญาติดตัวไปใช้ เพื่อให้แน่ใจว่า คนต่อไปที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คือคุณเอง กฎข้อที่ 1 อย่าเชื่อคำพูด ให้ดูที่การกระทำ คำพูดเป็นสิ่งที่ใครก็พูดได้ครับ แต่การกระทำเท่านั้นที่สะท้อนตัวตนจริงของคนคนนั้น หลายครั้ง คุณอาจได้ยินคำสัญญาที่หวานหู คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกดี แต่สุดท้าย สิ่งที่เขาทำจริง ๆ กลับสวนทางโดยสิ้นเชิง สังคมเต็มไปด้วยคนพูดเก่งที่สร้างภาพ แต่ไม่ได้ลงมือทำจริง เช่นเพื่อนร่วมงานที่พูดเสมอว่า ไว้ช่วยนะ ไว้ทำนายให้นะ แต่พอถึงเวลาจริง กลับเงียบหายไม่เคยช่วยอะไรเลย หรือในความสัมพันธ์ บางคนพูดว่ารักนะ ทุกวัน แต่กลับไม่เคยแสดงออกด้วยการใส่ใจ หรือรับผิดชอบเลย อย่าหลงเชื่อใครเพียงแค่คำพูด จงเฝ้าสังเกตการกระทำที่สม่ำเสมอของเขา ถ้าคำพูดกับการกระทำไม่ตรงกัน ให้คุณเชื่อการกระทำเสมอ เพราะการกระทำไม่เคยโกหก สิ่งนี้จะช่วยปกป้องคุณจากการถูกหลอก และทำให้คุณเลือกคบคนได้อย่างเฉลียวฉลาดขึ้น กฎข้อที่ 2 โลกไม่ได้หมุนรอบตัวคุณ หลายครั้งเรามักคิดว่าเหตุการณ์ต่างๆ หรือความรู้สึกของคนอื่น ควรหมุนตามใจเรา แต่ความจริงคือ โลกไม่เคยสนใจความคาดหวังของเราใครทั้งนั้น ทุกคนมีชีวิต มีเป้าหมาย และความคิดของตัวเอง การยึดติดกับความคิดว่า ทุกคนควรเข้าใจฉัน หรือทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่ฉันต้องการ จะทำให้คุณเจ็บปวดและผิดหวังบ่อยครั้ง เช่น คุณพยายามอธิบายงาน หรือความรู้สึกของตัวเองให้คนอื่นเข้าใจ แต่กลับถูกเพิกเฉย หรือเพื่อนสนใจเรื่องของเขามากกว่าของคุณ หรือเจ้านายไม่ได้ตอบสนองตามที่คุณคาดหวัง แต่คุณกลับเสียใจหรือโกรธโดยไม่จำเป็น การยอมรับว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา ช่วยให้เราปรับตัว และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขมากขึ้น
เรียนรู้ที่จะปรับตัวและยอมรับว่า โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา การเข้าใจข้อนี้จะช่วยให้คุณไม่คาดหวังเกินไป ลดความเครียด และทำให้คุณมองคนรอบตัวอย่างเป็นจริงมากขึ้น มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณควบคุมได้ เช่น การกระทำและท่าทีของตัวเอง แทนที่จะเสียเวลาหวังให้คนอื่นทำตามใจคุณ กฎข้อที่ 3 ยิ่งเล่าเรื่องส่วนตัวมากเท่าไหร่ ยิ่งมีจุดอ่อนมากเท่านั้น มนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ควรรับรู้ การเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวมากเกินไป อาจกลายเป็นการมอบอาวุธให้คนอื่นใช้ต่อคุณได้ คนบางคนจะจำทุกอย่างไปใช้ตัดสินคุณ หรือแม้กระทั่งเอาไปทำร้ายคุณทางอ้อม เช่น คุณเล่าให้เพื่อนร่วมงานฟังว่าเครียดเรื่องเงินหรือความสัมพันธ์ เขาอาจไม่ได้ตั้งใจร้าย แต่บางคนอาจเอาข้อมูลนี้ไปพูดต่อ หรือใช้เป็นเหตุผลลดความน่าเชื่อถือของคุณ หรือในโลกออนไลน์ คุณโพสต์ทุกเรื่องราวส่วนตัว แต่กลับเจอคอมเมนต์หรือการวิจารณ์ที่ทำให้คุณเจ็บ เลือกแชร์ข้อมูลส่วนตัวอย่างรอบคอบ พิจารณาว่าใครเป็นคนที่เชื่อถือได้จริง ๆ และเรื่องใดควรเก็บไว้กับตัว การมีขอบเขตที่ชัดเจนจะช่วยป้องกันคุณจากการถูกเอาเปรียบ และทำให้คุณรักษาความเป็นส่วนตัว และความมั่นคงทางใจได้มากขึ้น กฎข้อที่ 5 ไม่มีใครให้อะไรฟรีๆ โลกนี้ไม่ใช่เทพนิยาย ไม่มีใครจะมอบสิ่งดีๆ ให้คุณโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นงาน ความช่วยเหลือ หรือความสัมพันธ์ ทุกสิ่งมักมีเงื่อนไข หรือราคาที่คุณต้องจ่าย หากคุณคาดหวังความฟรี คุณก็จะเจ็บปวดบ่อยครั้ง เช่น เพื่อนร่วมงานสัญญาจะช่วยคุณทำงาน แต่เมื่อถึงเวลาจริง เขาอาจต้องการผลประโยชน์บางอย่างเป็นการตอบแทน หรือในโลกออนไลน์ คุณอาจได้รับข้อเสนอง่ายๆ ได้เงินเร็ว แต่สุดท้ายกลับมีเงื่อนไขซ่อนอยู่ หรือกลายเป็นหลุมพราง จงระมัดระวังและมองให้ลึกว่าคนอื่นต้องการอะไรจากคุณ ก่อนที่จะยอมรับสิ่งใด ๆ เรียนรู้ที่จะถามตัวเองว่า สิ่งนี้คุ้มค่าหรือไม่ และพร้อมที่จะจ่ายราคาในสิ่งที่คุณอยากได้ การเข้าใจข้อนี้จะช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่หวังเอาเปรียบ และช่วยให้คุณเดินเกมในสังคมอย่างมีสติและมั่นคง
เช่นพนักงานที่โกงเงินเพียงครั้งเดียว แม้จะชดใช้แล้ว แต่ความน่าเชื่อถือในสายตาเพื่อนร่วมงานและเจ้านายไม่เหมือนเดิม หรือคนที่พูดจาไม่ระวังในสังคมออนไลน์ อาจถูกวิจารณ์และเสียเครดิตอย่างรวดเร็วทำให้โอกาสดีๆ หลุดมือ อย่ามองข้ามการรักษาชื่อเสียงของตัวเอง คำพูด การกระทำ และความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สะสมให้คุณมีเครดิตในสังคม บางครั้ง การตัดสินใจที่ถูกต้องอาจหมายถึงการเสียเงิน แต่ไม่เสียชื่อเสียง เพราะชื่อเสียงที่ดีจะเปิดทางให้คุณสร้างเงินและโอกาสได้มากกว่าในระยะยาว กฎข้อที่ 6 คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องสงสัยในคุณค่าของตัวเอง บางคนอยู่รอบตัวคุณเพราะประโยชน์ส่วนตัว หรือเพราะเขามีเหตุผลของตัวเอง แต่คนที่เหมาะสมจริงๆ จะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงและเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรให้เขาเชื่อ การอยู่กับคนผิดอาจทำให้คุณสงสัยในตัวเอง เสียเวลา และหมดพลังชีวิต เช่น เพื่อนร่วมงานที่มักแสดงความคิดเห็นทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า หรือคนรักที่ชอบวิจารณ์ จนคุณสงสัยในตัวเองตลอดเวลา ในทางกลับกัน คนที่เข้าใจคุณจริง ๆ จะสนับสนุนคุณ แนะนำคุณด้วยความจริงใจ และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่า เลือกอยู่กับคนที่ทำให้คุณเติบโตและมั่นใจในตัวเอง เรียนรู้ที่จะสังเกตว่าใครสนับสนุนคุณอย่างจริงใจ และใครทำให้คุณสงสัยในตัวเอง การเข้าใจข้อนี้จะช่วยให้คุณประหยัดพลังใจ และมีความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์กับคนรอบตัว กฎข้อที่ 9 อย่าเป็นคนดีเกินไป การเป็นคนดีคือสิ่งที่ดี แต่ถ้าดีเกินไปโดยไม่รู้จักขอบเขต คุณอาจถูกเอาเปรียบ ถูกใช้ หรือแม้แต่ถูกหาว่าอ่อนแอ บางคนจะพยายามเอาเปรียบความใจดีของคุณโดยไม่รู้สึกผิด การรู้จักรักษาสมดุลระหว่างความดีและความแข็งแรงจึงเป็นสิ่งสำคัญ
เช่น คุณช่วยเพื่อนตลอดโดยไม่เคยปฏิเสธ แต่เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือ กลับไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆ หรือในที่ทำงาน ใจดีช่วยงานคนอื่นเสมอ แต่กลับถูกมองข้ามเวลาขึ้นตำแหน่ง เป็นคนดีแต่ต้องรู้จักขีดจำกัด ฝึกที่จะพูดไม่เมื่อจำเป็น และรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง ควบคู่ไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น การเป็นคนดีแบบมีสติ จะทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อ และยังสร้างความเคารพจากคนรอบตัวได้อย่างแท้จริง กฎข้อที่ 10 คุณเป็นผลรวมของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด คนรอบตัวคุณมีอิทธิพลต่อชีวิตและความคิดของคุณมากกว่าที่คุณคิด เวลาและพลังใจของคุณมีค่า การใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ไม่สนับสนุน หรือคนที่มักดึงคุณลง จะทำให้คุณช้าลงและหมดพลัง การเลือกคบคนที่ดีเป็นการลงทุนชีวิตและอนาคตที่คุ้มค่าที่สุด เช่น ถ้าคุณอยู่ใกล้เพื่อนที่ชอบบ่น ชอบวิจารณ์ และไม่ทำอะไรเอง พลังใจและความมุ่งมั่นของคุณจะลดลง แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่ขยัน มีวินัย และคิดบวก คุณจะถูกดึงขึ้น และมีแรงผลักดันให้ก้าวหน้า สำรวจคนรอบตัวคุณ และถามตัวเองว่าใครทำให้คุณเติบโต และใครทำให้คุณถอยหลัง เลือกใช้เวลาและพลังใจของคุณกับคนที่เหมาะสม ลงทุนในความสัมพันธ์ที่สร้างคุณค่าให้ชีวิตคุณ เพราะสุดท้ายคุณจะกลายเป็นผลรวมของคนเหล่านั้น เอาล่ะครับทุกคน เราได้เรียนรู้ 10 กฎดิบๆ ของการเอาตัวรอดในสังคมกันไปแล้วนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งว่า กฎเหล่านี้ไม่ได้มีไว้ให้คุณกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว หรือเอาเปรียบใคร แต่มีไว้เพื่อป้องกันตัวเองจากคนที่อาจไม่หวังดี และเพื่อให้คุณเป็นคนดีที่ฉลาด รู้เท่าทันโลกที่บางครั้งก็โหดร้ายกับเรา จงจำไว้ว่า การเข้าใจความเป็นจริงของสังคม ไม่ได้ทำให้เรามองโลกในแง่ร้าย แต่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างระมัดระวัง มีสติ และตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณรู้เท่าทันเกม คุณก็จะสามารถสร้างชีวิตที่ดีในแบบที่คุณต้องการได้ โดยไม่ต้องเจ็บปวดกับเรื่องที่ไม่จำเป็น และสำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ ผมอยากถามว่า แล้วคุณล่ะครับ มีกฎดิบๆ หรือบทเรียนชีวิตข้อไหน ที่คุณได้เรียนรู้ด้วยตนเอง และอยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ บ้างไหมครับ ลองคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับ ผมและเพื่อนๆ ที่เข้ามาดู จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของทุกคน ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจโลกและใช้ชีวิตได้ดีขึ้น ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ